สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะจ๊ะ วันนี้เราก็อยู่กับทีมงานเกี่ยวข้าวจ้า ทีมงานเกี่ยวข้าวของร้านเรืองแสงนะจ๊ะทุกคน หลังจากที่เมื่อเช้า ถ่ายตอนหัวหน้าจร๊ยไปขุดแมคโคร ไปขับแมคโครขุดดินให้ แล้วตอนบ่ายก็มาดูภารกิจขับรถเกี่ยวข้าวกันทุกคน เจพึ่งบอกว่า ให้ไปขับรถให้แม่ ขับรถแมคโครเจ้าฟันปีศาจให้เจพึ่ง1 วัน ว่าเต็มวันจ้าพี่น้องว่าเต็มวันเลย พุ่นวันวันเด้อเบิดเด้อวันยุคคนละพี่น้องพุ่น ฟ้าวเอารถเกี่ยวออกมาเกี่ยวว่ายันน้องนี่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 ยันน้องเบอร์หนึ่งนี่เกี่ยวบ่ท่านพี่น้องค่ะ นี่เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเพิ่งพามาดูการทำงานของหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งจ้าทุกคนบุญกางเกงขายาวก็บ่ได้เอามา โอ้ยตายตายเอาแต่เสื้อแขนยาวกับแนวปิดหนามาพุ่นพี่น้องเอ้ย เติบอยู่ปัญหานี่เติบอยู่เอา โอ้ยไงกลุ่มพี่น้อง เอา เขาสู้เขากับสู้กันละพี่น้องเอ้ย ซ้ำแต่สิแล้วนี่ก็สิค่ำอยู่ดอกพี่น้อง ไม่สิตกซะ2 ทุ่มผุนสติ ประมาณ8 ไร่บ่ โดยประมาณน่าจะสัก8 ไร่เนาะทุกคนค่ะ อ่ะเกี่ยวกันไปเกี่ยวกันไป เกี่ยวกันไป โอ้ยพี่น้องเอ้ยสู้สู้เอา เป็นยังไงคะ เนี่ย ภาพวิวของโคกระเหย นั่นน่ะภูเขาได้พี่น้องคุณไหม เขาได้ผุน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 ภูเขาผุนได้ผุน สวยบอค่ะ สวยบอ ทักทายบรรยากาศยามเย็นจ้า FC ที่น่ารักจ้าทักทายบรรยากาศยามเย็นสุดแสนจะ ชิวๆเนาะพี่น้องค่ะ โอ้ย บรรยากาศจังสีมันต้องตำแก้วตำจอกแม่นบ่พี่น้อง เนี่ย บรรยากาศจังสีหอดเวลาตำแก้วตำจอกแล้วจ้า เนี่ยทุกคนเป็นยังไง เอาใจช่วยหัวหน้าจรดกันด้วยนะจ้าทุกคนจ้าคุณ ขับรถเกี่ยวเลิศลัดเลิศลัดอยู่พุ่นละ เออเลือดเอาเลือดเอารถอีฟ้าวแล้ว เอ้ย สู่คักสู่เนี่ยอีหลีเด้ ไปแล้วไปแล้ว อีกคันหนึ่งเป็นของน้องเป็นน้องเล็กนะคะน้องเล็กในโคกระเหยขับนี่แหละค่ะ เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆเจ๊พึ่งจะ ถ่ายรูปแพ็คคู่มาให้ดูเนาะหน้าตานางเป็นยังไงเนาะทุกคนจ๋า ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มีมาให้เจ๊พึ่งเนาะทุกๆคลิปเลยที่เป็นกำลังใจมาถึงหัวหน้าจร๊ยและทีมงาน ร้านเรืองแสงเจ๊พึ่งขอบคุณมากๆเลยนะทุกคน นะ นี่น่ะ ขอบคุณจริงๆเนี่ยโอ้ยหัวหน้าเพิ่นตัดกลางแล้วพี่น้องค่ะ เนี่ยสิได้เฝ้าซอยกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเลือดไผเลือดมันให้มันแล้วไฟไว้ เป็นหน้าเป็นหน้าซอยกันดุบดับดุบดับดุบดับ คำแน่ก็ว่าเป็นอย่างดอกพี่น้องอย่าตะน้ำค้างลงแปดบอ น้ำค้างอย่าลงนะจ๊ะอย่าเพิ่งลงนะอย่าด่วนลงนะจ๊ะขอเกี่ยวก่อนนะ นี่บรรยากาศไม่ร้อนค่ะชิวๆสบายๆ เจ๊พึ่งว่าท่านหอดบ้านเนี่ยพี่น้องค่ะ ไอออกมาจากไร่กิ่งทองมาเขาก็อยู่ข้างทางเราก็ขอ จอดแล้วก็จะได้มาเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก FC ของเจ๊พึ่งทุกคนเนาะ เนี่ยเป็นยังไงล่ะ เนี่ยสองคันเลย ดุบดับดุบดับมาแล้วจ้า เอา เลือดเอาคักๆเลือดเอาคักๆเอา โอ้เขามันล่มเด้พี่น้องเอ้ยพุ่น ไปแล้วไปแล้ว นี่ค่ะ ฝีไม้ลายมือน้องใหม่ ก็ถือว่าใหม่นะเพราะว่าเขาเพิ่งมาขับจริงจังก็ปีนี้แหละทุกคน ว้าวปี๊ด หัวหน้าจวดเอาเห็นเขายืนก็จวดเอาแล้วพี่น้องเอ้ยเขาล้มก็สิซ่าแน่เนาะ เฮ็ดจังใดได้ ผู้เพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นก็ลำบากใจคือกันบ่อยากให้มันล่มแม่นบ่ล่ะพี่น้องเนาะ แต่ก็อดเอา อันล่มก็ล่มอันยืนก็ยืนก็เฮ็ดจังใดล่ะ เขาเฮ็ดงะหน้ามากก็ซ้ำแต่สิได้ออกมาเป็นห่วงเขาเนาะพี่น้องจ๋า เนาะ ก็ เป็นกำลังใจให้ อาชีพ ชาวนาทุกคนทุกท่านนะคะ เนาะที่ปีนี้อาจจะเจอพายุเยอะ แล้วก็ข้าวมันก็ล้มเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทีมงานเจ๊พึ่ง ทีมงานร้านเรืองแสงยินดี ถ้าได้ลงมาช่วยโอ้เขาอันนั้นติดพี่น้องเอ้ยพุ่นขวดอยู่พุ่น ขวดอยู่พุ่นละเอา ดึงออก ส่งขายาวก็บ่ใส่ ถ้าเบิ่งแต่ยามแลงสิคันคายบักคักละบัดหานี่พี่น้องเอ้ย อึบ พุ่นน่ะ สู้อีหลี ก็ย้อนแต่เพิ่นสู้จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเจ๊พึ่งก็เลยต้องซอย อันใดพอที่สิเบาแรงอันหัวหน้าใดก็ซอยกันเนาะพี่น้องค่ะ ก็ได้กำลังใจจาก FC นี่แหละที่บอกให้สู้ๆก็สู้ๆเด้อพี่น้องค่ะเจ๊พึ่งก็มอบกำลังใจไปให้ FC สู้ๆคือกัน พุ่น หัวหน้าก็อยู่ทงหน้าพุ่น เจ๊พึ่งก็บ่ทันฮอดบ้าน เนาะตามติดชีวิตหัวหน้าจร๊ย เอ้ย คักแน่บ่ สวนกันพุ่นน่ะ จวด เอ้ยบรรยากาศยามเย็น สบายสบายแต่ก็คันคายอยู่นะจ๊ะ <laughs> เจ๊พึ่งก็ เอาคลิปการทำงานของหัวหน้าจร๊ยมาฝาก FC ของเจ๊พึ่งทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะคะเจ๊พึ่งขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยแล้วเจ๊พึ่งก็ขอสัญญาว่าเจ๊พึ่งจะทำให้ดีที่สุดเหมือนครั้งแรกที่เจ๊พึ่งเคยพูดว่าเจ๊พึ่งจะทำให้ดีที่สุดก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดอาจจะถูกใจบ้างหรือไม่ถูกใจบ้างขัดใจบ้างก็ อย่าถือโทษโกรธเจ๊พึ่งนะให้อภัยเจ๊พึ่งนะคะทุกคนค่ะสุดท้ายแล้วก็รักและคิดถึง FC ของเจ๊พึ่งทุกคนค่ะบรรยากาศยามเย็นแล้วดูแลสุขภาพด้วย เป็นห่วง FC ของเจ๊พึ่งทุกที่ทั่วไทยนะคะ ทั่วไปถึงทั่วโลกด้วยเนาะ ต่างแดน FC ต่างแดนจ้ะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อจ้ะ ใครที่ได้ดูแล้วเนอะ คิดถึงบรรยากาศบ้านนาของเราก็สู้ๆ นะทุกคนค่ะ เดี๋ยวปีใหม่มากินข้าวใหม่ด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ รักและคิดถึง FC ของหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งทุกคนทุกท่านค่ะ กราบสวัสดีค่ะ